โอ้ โอ้ โอ้จะไปไหน โอ้ไปอ่ะไปอ่ะ อ่ะคานไป อืออือ อือ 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 อืออุ้ยรองเท้าหลุดแล้ว เอาหลุดไป อืม ไป อืม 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 น้ำลายอ่ะ เออ น้ำลายอ่ะ เออ อืม อุ้ยใครล่ะ อุ้ย ดูมันดูมันดูมัน ดูมันดูมัน ดูมัน โอ้ยดูมันดูมัน ดูมัน มันทำอะไรของมัน มันดมตีนแมวอีกอ่ะ นะ มันเลียนอะไรของมันวะน่ะ อ่ะดูลูกมันนั่งอย่างนี้ ครับ อืมน้ำลายใหญ่ น้ำลายไหลเนี่ย เอ้ย เอ๊ะ อืม อืม ดูมัน มันหาเห็บหาเห็บหาหมัดให้แมวดูดู ดูลูกโอ้ อันนี้ลูกอ่ะ เอาไป ลูกปีน อ่ะลูกปีน โอ้โอ้โอ้
น่าทะเลนจริงๆ
อืม
พ่อ พ่อก่อน พ่อก่อน พ่อครับ พ่อครับก่อนเลย พ่อครับก่อนเลย เอก็ได้เอก็ได้ไป
โอ้ย
เอก็ได้
เออเออ เฮ้ย <laughs> โอ้ ไอ้ยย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  ไปไปไป เออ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 